ทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลมันต้องวางทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องวางพลังฌานให้หมด
ทำบุญกันเลย
พลังฌานต่างๆต้องวาง ถ้าต้องการไปมรรคไปผลต้องการหลุดต้องการพ้นต้องทิ้งสิ่งนี้ให้หมด มีพุทธเจ้าเข้าสู่รูปฌานสี่อรูปฌานสี่นิโรธสมาบัติก็ต้องทิ้งหมดเมื่อเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล
อืม
มันต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเราจะเอาตัวนี้เข้ามาใช้แต่เป็นพิหารธรรมทำให้เครื่องอยู่ได้
อืม
พอทำชั้นหลวงปู่นี้จะไม่โซกทางกับอะไรไหมพอพูดขึ้นแล้วก็ป้างทางนั้นแหละ นั่นว่ามันจะมีผู้ที่สร้างบารมีโพธิญาณก็หลวงปู่ นั่นอีกก็หลายรูปอยู่นะ สร้าง อืมแต่ว่านี่ที่ที่จะพระองค์ต่อไปจากข้อสีอริยเมตไตรนี้องค์ต่อไปก็จะเป็นของ หลวงพ่อไอ้นั่น พ่อครูครูบาเจ้าศรีวิชัยนั่นก็ถูกพยากรณ์แล้วนะ นั่นแหละ พอพูดกับหลวงปู่มั่นว่าก้าวไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้อีกแล้วเพราะก้าวถูกพยากรณ์แล้ว นั่นในเรื่องของเรื่องมัน อันนี้การสร้างบารมีเป็นโพธิญาณนี่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น นั่นแหละถ้าจะพูดถึงตรงๆนี่ หลวงปู่เคยสร้างมาก่อน เคยสร้างมาก่อน
หลวงปู่มามาวางตามนี้เหรอคะ
วางตั้งแต่เริ่มต้น
อ๋อค่ะ
วางตั้งแต่เริ่มต้น คือไม่ใช่ว่าเพิ่งวางในชาตินี้ อืม เพราะปรารถนาความสำเร็จเพราะปรารถนาความสำเร็จตรงนั้น มันเลยพลิกสัญญาคำว่าปรารถนาความสำเร็จนี้คือหลวงปู่ต้องการที่จะเป็นพระโพธิญาณ นั่นนะ แต่พอมาที่มันเป็นเนี่ยที่มันตัดสินปัญหาก็คือว่า มาในชาติที่ ไปสร้างวัดอยู่ริมน้ำแล้วถูกผู้หญิง <laughs> ถูกผู้หญิงลุมสกรรม <laughs> ก็เลยต้องสังฆาทิเศษ ชาตินั้นแหละ
มีศาสตร์หนึ่งอะค่ะ
นั่นแหละที่ชาตินั้นเลยเบื่อหน่ายก็เลยไม่คิดที่จะสร้างบารมีเป็นโพธิญาณอีก แล้วก็ตัดสินปัญหาพลิกสัญญา เขาบอกเข้าใจไหม
ค่ะ
นั่นแหละอย่างนั้นกำลังที่หลวงปู่ที่คิดก็เลยต้องอยู่ตามป่าตามเขาจนถึงวันหลวงปู่สิ้นลม ไม่คิดจะมาออกโลกออกสงสารอีกแต่ผลสุดท้ายก็นี่แหละมันสร้างมากัน ถ้าไม่มีหลวงปู่มันก็อย่างนี้แหละศาสนามันจะจมไปอย่างนี้แหละ อยากจะสร้างอะไรก็สร้างก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่นี่ก็คือศาสนาพุทธหลวงปู่พูดอย่างนี้ นั่นน่ะมันจะต้องเอาธรรมวินัยนี้ออกแสดงไม่ใช่ว่าเราเป็นไปประการประมาทหลักธรรมหลักวินัย เราจะทำได้แค่ไหนก็ทำไปก็ไม่ได้ว่าใช่ไหมล่ะแต่พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้ไงที่หลวงปู่พูดนี่ก็เลยเอาหลักคำสอนนี้วางไว้เลย คุณจะทำแค่ได้ขนาดไหน ครูบาอาจารย์ทำได้ขนาดไหนแต่อย่ามาประมาทกันไง นี่แหละคำสอนของศาสนาพุทธเป็นแบบนี้